มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คนฟังน้ำตาไหล น้องหยกสาวน้อยยอดกตัญญู เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำเอาหลายคนน้ำตาไหลตามๆกันนะคะ กับเรื่องราวชีวิตของน้องหยก สาวน้อยยอดกตัญญูวัย 18 ปี ที่ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวต้องสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็ก ผ่านทางรายการปัญญาปันสุขค่ะ โดยน้องหยกเองเติบโตมาจากการเลี้ยงดูของคุณตาคุณยายมาตั้งแต่เกิดนะคะ ซึ่งตาของน้องมีอาชีพเก็บขยะขาย ส่วนคุณยายทำอาชีพขายหอยทอด ที่ก็ขายบ้างหยุดบ้างเพราะว่าสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง และก็ไม่มีทุนที่จะไปซื้อของมาทำขายค่ะ จนบางครั้งต้องหยิบยืมจากเพื่อนบ้านมาก่อน ทำให้น้องหยกต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากมาตั้งแต่เด็ก และจากที่ลำบากอยู่แล้ววันหนึ่งคุณตาต้องมาล้มป่วยจนถึงขั้นติดเตียง ทำให้รายได้ของครอบครัวต้องหายไป อีกทั้งน้องหยกต้องมาคอยดูแลคุณตา ทั้งป้อนข้าวป้อนน้ำและคอยเช็ดตัวให้ตลอด แต่น้องก็ทำด้วยความเต็มใจเพราะว่าได้คุณตาคอยเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กนะคะ น้องยังบอกอีกด้วยว่าคุณตาและก็คุณยายเปรียบเสมือนพ่อและแม่ของน้องค่ะ เพราะถึงแม้ว่าพ่อแม่จริงๆของน้องจะไม่เคยมาดูแลอะไรน้องเลย แต่ด้วยความรักของคุณตาคุณยายทำให้น้องไม่เคยรู้สึกว่าขาดอะไรเลยค่ะ หลังจากเรื่องราวของน้องได้ออกอากาศทำเอาชาวเน็ตเข้ามาชื่นชม เรื่องราวชีวิตของน้องทำให้ต้องน้ำตาไหลไปตามๆกันนะคะ พร้อมกับชื่นชมในความกตัญญูของน้องอีกด้วย และหลายคนยังชื่นชมว่าน้องเป็นคนที่ยิ้มสวยมากๆ รอยยิ้มดูมีเสน่ห์สุดๆ ตัวก็สูง แบบนี้ดันให้เป็นดาราในช่องได้เลยค่ะ ส่วนใครอยากจะสนับสนุนน้องหยกก็สามารถไปอุดหนุนหอยทอดของคุณยายได้นะคะ ซึ่งร้านของคุณยายจะตั้งอยู่ที่ตำบลแสนสุข อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ใครที่อยู่แถวนั้นหรือว่าผ่านไปผ่านมาสามารถเข้าไปชิมหอยทอด ฝีมือคุณยายแล้วก็น้องหยกกันได้เลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ